พระอะไรดูละครแล้วร้องไห้ พระซึ้ง
ไม่ใช่ครับ
พระอภัย
ไม่
พระละทางโลกไม่ได้
ไม่
ยังไม่ใช่เฉลยเลยค่ะ ยอมแพ้
พระอินทร์ครับพระอินทร์ครับพระอินทร์ครับ
พระอินทร์สักกะมัคควาน ใครอยากเข้าสายวิทย์ยกมือขึ้น ยกอันไหนได้อันนั้นเลย น่ารัก หัวใจหน่อยเร็ว น่ารักมาก โอ้ยเธอสนุกมาก ต้องมานะเธอ TU Open House สวัสดีค่ะน้อง ๆ ทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่นะคะ TU Open House 68 นะเขาจัดกัน 2 วันนะ วันที่ 10 กับวันที่ 11 มกราคมปี 68 เราเลือกมาวันที่ 11 วันเด็กแห่งชาตินะ 11 มกรานะคะ คนเข้างานเยอะมาก มีระบบการลงทะเบียนด้านหน้าด้วยนะคะ ไฮเทคสุดล้ำค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่านะคะบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้าง ตื่นเต้น ไปดูกันค่ะ โครงการพัฒนาความสามารถพิเศษด้านภาษาไทยในงาน TU Open House 68 นะคะ เราอยู่กันที่นะคะบูธกิฟต์ไทยนะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในงาน TU
Open House
Open House นะคะ เจอกับน้องสองคนที่นะประจำบูธนี้นะคะ
ผักบุ้งนะคะ ประธานกิฟต์ไทยรุ่นที่ 21 ค่ะ
ชื่อมานานะคะ เป็นนักเรียนในกิฟต์ไทยรุ่นที่ 21 เหมือนกันค่ะ
โอเค เนื่องจากเราสนใจนะคะบูธนี้เป็นพิเศษเราขอถามคำถามนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะสำหรับกิฟไทยอันนี้คือมีความสำคัญหรือว่าจัดขึ้นมาเพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไร
โครงการพัฒนาความสามารถพิเศษด้านภาษาไทยค่ะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์มันก็เลยเหมือนชื่อโครงการเลย ก็คือว่าสำหรับนักเรียนที่แบบมีความสนใจหรือว่าชื่นชอบในวิชาภาษาไทยเนี่ย ถ้าเกิดเข้ามาในโครงการนี้เราก็จะได้เรียนภาษาไทย ซึ่งมันเป็นหลักสูตรที่แบบไม่เหมือนในห้องเรียน ก็จะเรียนเหมือนกับมหาลัยเลยค่ะ มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยภายนอกเข้ามาสอน หรือว่าอันนี้ก็เป็นโครงงานที่เราทำเหมือนเป็นแบบระเบียบวิธีวิจัยของมหาลัยเลย
อ๋อ
ใช่ก็เหมือนให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะเกี่ยวกับด้านภาษาไทยของตัวเองค่ะ
โอเค เมื่อกี้แอบเดินดูก็จะมีเขาเรียกว่าโครงงานนะคะหรือสารนิพนธ์นะคะ ซึ่งหลายหัวข้อนะคะก็เกี่ยวข้องกับภาษาวรรณคดีวรรณกรรมนะคะ แล้วเมื่อกี้น้องแอบบอกว่ามีเรื่องของกติจนวิทยา แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าพี่ยูเป็นเด็กเตรียมอุดมสอบเข้าม.4 มาได้แล้วเนี่ยพี่ยูอยากเข้าโครงการนี้นะคะกิฟไทยอันนี้ต้องเข้ายังไงสมัครยังไงอะคะ
ก็คือสำหรับคุณสมบัตินะคะก็คือต้องสอบติดตัวจริงของนักเรียนเตรียมอุดมเท่านั้นแต่ว่ากิฟต์ไทยเราพิเศษตรงที่ว่าไม่ว่าจะติดสายไหนอะค่ะก็สามารถสมัครเข้าได้เลยแล้วก็เราขอแค่มี GPAX แล้วก็ GPA ภาษาไทยมต้น 3.5 ขึ้นไปค่ะก็สามารถสมัครเข้ามาสอบได้มีสอบ2รอบก็คือรอบข้อเขียนกับสอบสัมภาษณ์แต่ว่าเป็นแบบเหมือนความรู้ที่เราสอบเข้ามาเลยแต่ว่าเป็นเปลี่ยนเป็นข้อเขียนแทนเลือกสอบได้เลยว่าจะสอบออนไลน์หรือว่า onsite ที่โรงเรียนค่ะ
อันนี้คือถ้าสนใจคือสมัครสอบได้ตั้งแต่ม.4 เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เรารับแค่นักเรียนม.4 เท่านั้นจะแบบเปิดรับสมัครหลังจากมอบตัว
ใช่
นักเรียนเสร็จเลยค่ะ
กิจกรรมหลักๆ หรือผลงานหลักๆ ที่เด็กที่อยู่ในโครงการนี้นะคะ ที่ต้องเริ่มทำเป็นชิ้นเป็นอันนะเป็น masterpiece อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มตั้งแต่ม.4 เลยไหมหรือว่าไปเริ่มกันที่ม.อะไรอะคะ
ก็เริ่มตั้งแต่ม.4 เลยค่ะ เหมือนเป็นการแบบปูพื้นฐานให้นักเรียน ใช่ ก็อย่างกิจกรรมที่เราจะได้ทำก็อย่างเช่น โครงงานอันนี้นะคะเราก็จะเริ่มทำตั้งแต่ม.4 เลย แบบว่าหาหัวข้อว่าเราสนใจอยากจะทำอะไร แล้วก็ปรึกษากับคุณครูในโครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีงานอื่นอย่างเช่น เรามีวารสารเป็นของตัวเองด้วย ก็เป็นนักเรียนม.4 เป็นคนทำค่ะ หรือว่าเราก็มีกิจกรรมอย่างเช่น กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ก็จะได้ทำตั้งแต่แบบม.4 เป็นแบบเหมือนนักแสดงหน้างาน แล้วพอขึ้นมาม.5 เราถึงค่อยมาเป็นเบื้องหลังอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป็นโครงการที่แบบว่าน่าสนใจมากนะคะขอเชิญชวนน้องๆนะม.3 ที่จะสอบเข้าม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ สมัครนะ สอบเสร็จปุ๊บให้ผ่านนะเป็นตัวจริงนะคะ แล้วเราก็มาคัดเลือกกันอีกหนึ่งครั้งด้วยข้อสอบข้อเขียนนะคะ แล้วก็มาเตรียมรับประสบการณ์ความรู้ดีๆนะคะ สุดปังอลังตอชนะคะ จากโครงการนี้พร้อมกับโอกาสใหม่ๆนะที่เราอาจจะได้ไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะคะ แล้วก็พร้อมรับนะคะผลงานนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ ยื่นสอบเข้ามหาวิทยาลัยในระดับปริญญาตรีนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ น้องๆกิฟไทยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะต้องตำนะคะ ต้องซื้อนะคะอรุโนไทยนะคะ การันตีเราเคยเปิดอ่านเปิดทำแล้วสุดระสุดปังนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะบูธนี้ทำหนังสือดีๆออกมานะคะ bye bye เรากำลังจะไปที่อื่นต่อนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนค่ะเราโชคดีมากเราเจอศิษย์เก่านะคะ ที่เคยเรียนกับพี่ยูนะ น้องอะไรคะ
ชีต้าค่ะ
น้องชีต้าตอนนี้อยู่ม.แล้วนะคะ
ม.5 ค่ะ
ม.5 นะน้องชีต้าม.5 จะนะคะ ขอรบกวนให้น้องช่วยเป็นมัคคุเทศก์และปฏิคมสุดปังนะคะสำหรับพาเราเที่ยวชมบูธที่แบบว่าเลือกแล้วสัก3บูธน้องชีต้าพาพี่ไป3บูธได้ไหม3บูธนะแล้วปิดท้ายด้วยกับนะร้านอาหารพี่หิวมากโอเคนะ
ได้ค่ะ
ไปเลยค่ะไปบูธที่น้องชีต้าคิดว่าเลิศโอเค
นี่ค่ะ ได้ค่ะ
ไปจ้า เรามาสถานที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่ใครเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามาได้เราก็ต้องนะ มาจุดนี้รู้จักจุดนี้ด้วยเนาะโอเคตรงนี้คือที่ไหนยังไงคะ
เป็นตราพระเกี้ยวของโรงเรียนค่ะแล้วก็จะเป็นตรารูปหม่อมหลวงปิ่นมนกุลค่ะเป็นผอ.คนแรกของที่นี่ค่ะใช่แล้วก็เวลาที่มีคนมาก็จะบางทีก็มาแวะมาตรงนี้ค่ะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจของเราว่าเราเป็นเด็กพระเกี้ยวน้อยค่ะ
นะคะ ก็ขอให้สอบติดนะทุกคนนะ มาเป็นลูกพระเกี้ยวน้อยด้วยกันนะคะ ไปตำกันต่อที่บูธอื่นนะคะ ให้พี่ชีต้าลุยต่อไปค่ะน้องเรียนดีใช่ไหมคะ เรียนดีใช่ส่วนนั้นคือน้องเล่นเด่นนะคะเราจะถ่ายรูปเซลฟี่กับเรียนดีเล่นเด่นนะจ๊ะพร้อมจ้าลาลาน่ารักหัวใจหน่อยเร็วหัวใจน่ารักมากนะคะท่าอะไรคะนี่คือท่าอะไร จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่ยูจาก We by the Brain มาเยี่ยมนะคะบูธสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาใครอยากสอบเข้าเตรียมขอให้ติดเตรียมไปด้วยกันจ้า ขอบคุณค่ะ ชื่อน้อง
พอตเตอร์ครับ
นะคะตอนนี้อยู่ม
ม.3ครับผม
โอเค เคยเรียนกับพี่ยูคอร์สอะไรนะ
คอร์สติวเข้มตะลุยโจทย์ภาษาไทยครับ
โอเค อยากสอบเข้าโรงเรียนเตรียมแผนอะไรเอ่ย
วิทย์คณิตครับผม
วิทย์คณิตนะคะ น้องจะสอบเข้าวิทย์คณิตภาษาไทยฉบับ1ฟาดแน่นะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สอบติดเตรียมอุดมเป็น TU 88 นะ โอเค สู้ๆจ้า เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆเตรียมอุดมศึกษาแผนการเรียน
ศิลป์คำนวณค่ะ
อยู่กับน้อง
โฟกัสค่ะ
และน้อง
ต้องตาค่ะ
โอเค อยากให้น้องโฟกัสและน้องต้องตาบอกหน่อยว่าสำหรับน้องๆม.3 ที่จะสอบเข้าม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ควรจะต้องเตรียมอะไรแล้วในช่วงเวลานี้มกราคม 68 จ้า
ก็สำหรับสายศิลป์คำนวณของเรานะคะ เราสอบ
สี่วิชาค่ะ
4 วิชาก็จะมีเลขอังกฤษค่ะไทยแล้วก็สังคม โดยที่ไทยเนี่ยเราจะมี2ฉบับ ใช่ แล้วก็คือให้เน้นพยายามเน้นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทำโจทย์เยอะๆ
โอเค ฝากให้กำลังใจน้องๆที่จะสอบเข้าม.4 หน่อยไหมเนาะนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่มากนะคะ อยากให้น้องๆนะคะทำโจทย์กันเยอะๆค่ะ เพราะว่าคิดว่าการทำโจทย์เนี่ยสำคัญมากๆสำหรับการสอบเข้านะคะ แล้วก็อย่าเครียดเยอะค่ะ แล้วก็ เชื่อมั่นนะคะ ว่าตัวเองจะทำได้ค่ะ รอเจอน้องๆทุกคนอยู่ที่เตรียมอุดมศึกษาค่ะ
โอเค สุดปังขอบคุณพี่โฟกัสและพี่ต้องตาขอบคุณค่ะ โอเค เกินแล้วไหม ฉันไม่ใช่น้อง ฉันไม่ใช่น้อง สนุกมากต้องมานะเธอ TU Open House ใครมาไม่ทันปีนี้ปีหน้า 69 ต้องมาตามจริงจังนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับสินจีน แล้วเราก็เห็นแซนดี้นี่น่ารักมาก เราต้องเดินมาตำแล้วล่ะนะคะ น้องชีต้าเพิ่งบอกเปิดตัวว่าน้องชีต้าเป็นเด็กศิลป์จีน งั้นเดี๋ยวเรามานะคะ เยี่ยมบูธศิลป์จีนกันสักนิดหนึ่ง
ข้างในจะมีกิจกรรมพวกเกี่ยวกับวิชาการค่ะ จะมีสอยดาวถ้าเกิดว่าดึงออกมาแล้วก็ตอบคำถามถูกจะได้รางวัลบนโต๊ะนี้เลยค่ะ
รางวัลคือบัตรจับมือกับศิลปินคนนี้หรือเปล่า
จับได้เองเลยค่ะตรงนี้
<laughs> จับได้เองเลยจ้านะคะจับมือศิลปินโอเคเป็นบูธที่น่าสนใจเราถ่ายคลิปนะอันนี้คือแบบว่าใครอยากสอบเข้าม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน เขาจึ้งขนาดนี้นะคะ นะคะเขาจะเชิดสิงโตให้พี่แล้วนะจะเชิดสิงโตให้พี่แล้วนะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะจาก We by the Brain เดี๋ยวงงว่ามาจากไหน <laughs> โอเค ไหนๆเราก็อยู่กับน้องนะชีต้าศิลป์จีนนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นิดนึงว่าถ้าเตรียมตัวสอบเข้าศิลป์จีนเตรียมอุดมศึกษาม.4 ต้องเน้นอะไรยังไงเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะน้องชีต้า
อยากให้เน้นวิชาภาษาไทยค่ะเพราะว่าจะเป็นตัวเก็บคะแนนเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบสังคมอยู่แล้วก็อยากจะให้เก็บวิชาสังคมเพราะว่าเป็นตัวตัดคะแนนเลยค่ะในพวกภูมิศาสตร์หรือว่าความรู้รอบตัวจะดีมากๆค่ะ
โอเคก็นะคะอย่าลืมนะเน้นวิชาและส่วนนะบทต่างๆที่นะคะรุ่นพี่ของเราน้องชีต้าศิลป์จีนแนะนำเอาไว้นะคะสู้ๆและเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะมาเล่นสอยดาวแบบไม่เสียเงินเขามีให้เลือกคำถามแบบวิชาการกับคำถามแบบว่าทั่วไปฮาๆเราเลือกคำถามฮาๆ <laughs> โอเคพระอะไรดูละครแล้วร้องไห้ พระซึ้ง พระอภัย พระละทางโลกไม่ได้ยังไม่ใช่เฉลยเลยค่ะยอมแพ้
พระอินทร์ครับพระอินทร์ครับพระอินทร์ครับ
พระอินทร์สักกะมัคควานนะคะพระอินทร์ดูละครแล้วร้องไห้ขอบคุณมากนะคะอันนี้ตอบผิดไม่ได้อะไรตอบผิดไม่ได้อะไรอ๋อได้ของปลอบใจ ได้ของปลอบใจเราเอาถั่วแล้วกันขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันนะคะที่บูธกิฟไซ
ใช่
นะคะตอนนี้เราอยู่กับน้องอะไรคะ
นายครับ
น้องนายมออะไรคะ
ม.4 ครับ
โอเคน้องนายคะสำหรับกิฟไซทำยังไงถึงจะเข้ามาในโครงการนี้หรือว่านะคะ แผนการเรียนแบบนี้ได้เป็นพิเศษ
สำหรับกิฟวิทของเรานะครับก็คือต้องสอบติดตัวจริงก่อน 750 คนนะครับจากนั้นก็จะมีประมาณ 1-2 สัปดาห์ครับหลังสอบติดประกาศผลเนี่ยก็จะมีการให้เข้าคัดเลือกครับก็แนะนำว่าให้ติดตามทางเพจไว้ครับ
สอบติดให้เป็นตัวจริงก่อน 750 คนแรก
ใช่ ของวิทย์คณิตใช่ครับ
ของวิทย์คณิตเนาะแล้วมีสอบคัดเลือกเข้าสำหรับกิฟไซอีกทีหนึ่งไหม
จริงๆมันแล้วแต่ปีครับเพราะว่าถ้าเป็นปีก่อนโควิดอะครับคือมันจะเป็นสอบเข้าเป็นส่วนใหญ่แต่พอมันมีโควิดมามันก็จะเป็นพวกของยื่นคะแนนกับยื่นพอร์ตใช่ครับ
อ๋อโอเคเอาขอเป็นกำลังใจให้น้องๆที่จะสอบเข้าม.4 วิทย์คณิตนะคะอย่าลืมนะกิฟไซนะคะแผนการเรียนสุดปังของเรานะอีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจโอเคขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันกับน้องๆนะคะในชมรม
TUCC ค่ะ TU Comic Club ค่ะ
นะคะจะเข้าชมรมนี้ได้จำกัดแผนการเรียนไหมคะ
ไม่จำกัดเลยค่ะ
อย่างน้องๆสองคนนี้อยู่แผนอะไรคะ
วิทย์คณิตค่ะ วิทย์คณิตเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ สองวิทย์คณิตหนึ่งศิลป์คำนวณนะคะแอบบอกน้องๆที่จะสอบเข้าม.4 เตรียมอุดมแผนวิทย์คณิตหน่อยสิเตรียมตัวอะไรเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมอ่ะ
อ๋อก็เริ่มจากเก็บเนื้อหาของมอต้นให้หมดค่ะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดทบทวนเยอะๆไปทำทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเดี๋ยวก็จะชินเองค่ะ แล้วก็จะสอบได้ค่ะ พี่เชื่อว่าน้องทุกคนถ้าเกิดตั้งใจก็จะสามารถสอบเข้าได้ตามที่หวังแน่นอนค่ะ
วิชาที่ต้องเน้นเป็นพิเศษมีไหมสำหรับวิทย์คณิตคือแบบว่าต้องอันนี้ต้องทำให้ได้เยอะๆเป็นตัวตัดเชือกเลยมีไหม
จริงๆสำหรับหนูหนูคิดว่าเป็นวิชาพวกอังกฤษไทยสังคมค่ะ เพราะว่าวิทย์คณิตเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากค่ะเน้นคะแนนจะไม่ค่อยต่างกันมากค่ะควรถ้าเก็บ3วิชานั้นได้ก็จะทำให้สอบติดค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบว่านะความคิดเห็นของพี่นะคะ ที่แบบว่าให้เน้นนะคะ ไทยอังกฤษสังคมเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมใครเข้านะม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมแล้ว อย่าลืมเข้ามา TUCC ถูกไหมคะนะคะ ชมรมการ์ตูนจ้า ฝากด้วยนะจ๊ะทุกคน ไว้ไต่แล้วเรามาเจอลูกศิษย์ของเรานั่งตะโกนเรียกเราตั้งแต่ 500 เมตรเมื่อสักครู่นี้นะคะสัมภาษณ์กันสักนิดนึงมาจากโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการกรุงเทพนะคะ แล้วก็เคยเรียนกับพี่ยูใช่ไหมคะ อันนี้คือแก๊งที่จะสอบเข้าโรงเรียนเตรียม ใครอยากเข้าสายวิทย์ยกมือขึ้นสายวิทย์ยกอันไหนได้อันนั้นเลยไหนสายศิลป์สายศิลป์คำนวณศิลป์คำนวณ อันนี้จะสอบเข้าศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาจ้าศิลป์ภาษาโอเคนะคะ พูดชื่อเล่นดัง ๆ กับแผนที่อยากเข้า
มามีวิทย์คณิตค่ะ เมลี่วิทย์คณิตค่ะ
ราศีศิลป์คำนวณ เจแปนวิทย์คณิตค่ะ
นีนี่วิทย์คณิตค่ะลิตาศิลป์คำนวณค่ะ
ต้นน้ำวิทย์คณิตค่ะ
ฟ้าใสศิลป์คำนวณ นานามีศิลป์จีนค่ะ
นีน่าศิลป์คำนวณค่ะ
มีพอวิทย์คณิตค่ะ
1 2 3 TU 88 TU 88ไป โอเค เดี๋ยวพี่เอาคลิปลงนะ ไปตามคลิปพี่ด้วยนะคะ ขอให้สอบติด บุยบุย
ก็อยากจะบอกน้องทุกคนว่าสู้ๆนะคะ ก็สำหรับเวลาที่เหลือเชื่อว่าแบบทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะบอกน้องว่าอย่าเครียดจนเกินไปอย่าลืมแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขด้วย ก็เราเจอทุกคนที่นี่เป็นทิวรุ่นเท่าไหร่คะมานะ
88 นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
สำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบสายศิลปภาษานะคะ อย่ากดดันตัวเองมากไปทำให้เต็มที่เราไว้มาเจอกันในโรงเรียนนะคะ
เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มางาน TU Open House นะคะ เตรียมอุดมศึกษานะเปิดบ้านเปิดโลกแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ปี 68นะบรรยากาศทั้งหมดเมื่อกี้นี้ที่เราไปกันมาก็นอกจากจะสนุกสนานม่วนจอยแล้วนะก็ได้รับความรู้แล้วก็กำลังใจดีๆ จากที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ ก็ขอเชิญชวนให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่ต้องการสอบเข้าม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ อดทนอีกสักนิดนึงสำหรับการเตรียมพร้อมสอบเข้านะคะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาให้ได้เป็นว่าที่ TU 88นะแล้วก็ถ้าใครนะคะพลาดโอกาสไม่ได้มางาน TU นะคะ Open House ปีนี้ปีหน้าเราเจอกันนะคะม่วนจอยหรอยแรงแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนนะคะ ติดตามรายละเอียดต่างๆของงาน TU Open House ได้นะคะทางเพจ Facebook และช่องทางนะโซเชียลต่างๆ ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนนะ ไปแล้วค่ะว่าที่ TU 88 ทุกคน สวัสดีค่ะ